อวยชัย
จ้าพี่ต้อม ขอบคุณค่ะ คือเขาจะซ้อมทุกวันของเขาค่ะ ถ้าเขาซ้อมนะคะ จ้า ร้านเฟิร์นรำสวยอ่อนช้อยสง่างาม จ้ะ คือเขาชอบรำมาตั้งแต่เด็กหนูก็ไม่ ไปดูมาแล้วถูกใจไหมแอน จ้า พี่ต้อม ลงไลฟ์ตอนไหนบอกด้วยนะ จ้า เดี๋ยวจบไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์นี้เดี๋ยวยังไม่ถึงชั่วโมงค่ะ หลานเขามีพรสวรรค์ทางด้านการรำด้วยค่ะน้องแอน ใช่ค่ะ คือเห็นเขาบอกว่าเขาชอบรำ อยู่บ้านเขา อยู่บ้านเช่าที่นั่นนะคะ ก็จะเราะรำให้ดูทุกวันทุกวัน โอเคจ้า ไม่ต้องรีบนะจ้า พี่สุศักดิ์บอกรำสวย แต่ว่าเขาจะมีความผิดปกตินิดหนึ่งคือเอวค่ะ นะคะ คือเอวเขาจะไม่ ไม่ตรงนะคะ เบี้ยวข้างหนึ่ง แต่ว่าเขาก็เหมือนทำแบบเหมือนปกตินะคะ ส่งกำลังใจให้หลานเฟิร์นด้วยครับ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ มือไม้อ่อนถ้าแม่มือคงแข็ง ไม่ต้องพูดถึงว่ามือหนูนะคะ มือหนู มือแข็งอยู่แล้วนะคะ ดีครับว่างเราก็ซ้อมรำไว้ค่ะ จำท่าได้เป๊ะดีด้วยครับหลานเฟิร์น คือเขารำกับย่าชิก็รำได้นะคะอยู่ที่ เอฟ ซี จะระบุนะคะว่าให้น้องรำ นะคะบางทีย่าก็มาก็เรียก แอนบอกน้องเฟิร์นแต่งตัวรำด้วยนะย่าก็จะมาจอดรถ จ้า <laughs> ตอนนี้พี่เปิดร้านนวดได้แล้วเลยไม่ค่อยมีเวลาจ้ะจ้าพี่นัทยานะคะ จ้าพี่ณัฐานะคะขอบคุณมากค่ะ เยี่ยมมากเลยครับ บอกให้ร้านซ้อมอย่างนี้แหละดีแล้วค่ะ เข้ามาแวบแรกนึกว่าพี่แอนรำ <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปนะคะ อ้าวไม่ใช่ โอ้ แอดน้องรำเก่งจังเลยค่ะสวัสดีค่ะน่ารักมากขอบคุณมากค่ะ
บานนี
น้องรำสวยมากค่ะ
้
อันนี้เป็นเพลงติดกันเลยนะคะ
กล่าวถึงเวียงวังเวิงวังเวิงนำกระแสสินขึ้นพอสุดโทธรรมน้ำทิพย์บดีไทย อาหังว่าเหปวงขหาญาสีปฐมมา องค์มหานาคราชเจ้าขอย้ำเขาให้อยู่เย็น ขอให้เป็นโพใสแก้วสีสีแล้วองค์ปู่ย่า ขอบูชาเป็นมานพโคพระบารมีไทยบนบ้าเท้า กล่าวแก่นวัง โอ้ย
จ้ากลับมาไทยพี่จะมาแก้เอวให้หลานสาวจ้า
ละนา
แม่ส้มชาแนลเพลงนี้ขึ้นที่ไรขนลุกจ้าลูกแอนน้องรำสวยมาก เออ วันนั้น วันนั้นดู
กาย วาจาจิตตังอาหังวันทา
วันนั้นดูลูกนะคะ อยู่ๆน้ำตาไหลเลย
นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาโอเชมิ กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาชินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีโอเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง สีเฮสีเกววันทาแล้วให้สมพรสีสุทโธแห่งบาวรจอมนาโคทิบดีไทย ขอวันทายอวายญาสีปทุมมาโพพระบารมีนบผู้จบงามบาดาลโคน ขอให้บนสู่คำน้ำห้อยสุบันยางเนื้อว่างสู่พระไตรแก้วเฮืองแล้วแน
สวัสดี่ค่ะพี่ปรัชนี กดไลค์เด้อน้องรำสวยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วอนอินทาพรหมไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงศักดิ์ฟ้านาคาเจ้าปราจารีน
ขอบคุณมากค่ะพี่อุไรวันนะคะ สวัสดีค่ะ
เสินทั้งสองพระองค์เจ้า ปัดเป้าให้เย็นสมคมแห่งฟังนาคราชพระบาทไทยนี้ เต็งกองปีเกียรติโต ย่อยองสอนสนันพันเข่งกุนกุ้งฟ้าศรัทธาเจ้า ขอสุโธ
มันเมาถูกต้องเลยพี่แอน พี่แอนวัยเด็ก ไม่เห็นดูน้องเฟิร์นนะเนี่ย พี่แอนเมื่อก่อนเลย <laughs>
สีสีเสือดวงมัน องค์นาชินีสีปทุมมา มาเยอขวัญเอ้ยมาเยอขวัญเอ้ยข้าขวัญเอ้ยเบิกฟ้าโหสาสมามานย่อแข้งขวัญแต่งกองหอมกินกัวปะโลมอ่อน บกเพสอน สายแห่งหนึ่งโจ สองพระองค์ให้ทรงมั่นพันษาให้อ่อนนานมาข้านถึงฟางแก้ววิมานฟางบาดา น ว่ามา เด วาน โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ย ละนา กำปนังโตงเสสองสะบัดใจ เนื้อพื้นแผ่นไตร ทั่วดินทั่วแควน
พี่ระพีพัฒน์ว่าเห็นลูกหลานเป็นคนดีก็ปลื้มสุดๆใช่ค่ะ
เมืองแมนอยู่คำคำสโนดบาดาล
ก็ยังดีที่เขาไป
สมงามตระการวิมานนาคา
เนาะ นะคะ
สงครามมนยาด้วยพระบา
ให้เด็กๆส่งเสริมให้เขามีกิจกรรมแบบนี้ดีแล้วค่ะนะคะ
รมี ปู่ศรีสุทโธ ยาศรีปทุมมา องค์ปู่องค์ยานวันทาวาใจอ่อนอ่อนซ้อนดี
พี่อีฟกดไลค์ให้แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
อ่อนซ้อนอ่อน ทรงพระสวนให้แส่สองตัวน้องน้ำบาดาล แดนวิมานนอแห่งนี้เสสีวาใสสองคือจังท้องเนื้อเก่า มโนเจ้าพอเรา ให้พอทงแท่นแก้วภาษาทรงมานคาชนละทาแว่นฟ้า
อยากให้น้องเฟิร์น รำมโนราของทางภาคใต้ดูจัง
ราคาเจ้าหง
น้องจะรำวันไหนอีกคะแอน
จอเมืองเลื่อมน้ำกลม หงนอนในดองดอนขอบวรบนเดชเท้าสุดโตเจ้า
อ๋อเร็วๆนี้นะคะ
ได้ เบิ่งหอมโ โอ้ ย ละนา
เดี๋ยวนี้ อ้าวเสร็จแล้วป่ะลูก
ยัง จะซ้อมเรื่อยๆแหละเพราะหนูจะซ้อม
โอ้นึกว่าจะจบแล้ว โอเคค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ